ทุกครั้งที่หวีผมทุกครั้งที่ตื่นนอนตอนเช้าและทุกครั้งที่สระผมนะคะผมก็จะร่วงเยอะมากๆเลยค่ะเป็นคนเส้นผม เล็กผมแห้งแล้วก็คันหนังศีรษะผมเนี่ยหลุดล่วงง่ายตื่นนอนตอนเช้าผมจะร่วงที่หมอนเนี่ยเยอะมากๆแล้วยิ่งเวลาสระผมนะคะผมนี่ร่วงเยอะมากจนกลัวการสระผมอะคะ่ะกลัวผมบางกลัวหัวล้านใช้ยาสระผมเนี่ยมาหลายยี่ห้อมากๆเลยค่ะแต่ไม่หายนะคะผมยิ่งร่วงเรื่อยๆเลยค่ะมันน่าตกใจมากๆเลยนะคะจนมาใช้ไลโอตัวนี้ค่ะใช้ดีมากๆบอกเลยว่าประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ผมเนี่ยนุ่มนะคะลื่นหอม สดชื่นแล้วที่สําคัญผมร่วงน้อยลงร่วงน้อยลงมากๆเลยนะคะแล้วก็ขึ้นใหม่เนี่ยเยอะมากเลยรู้สึกว่าผมเนี่ยแข็งแรงขึ้นมั่นใจกับตัวไลโอตัวนี้มากเลยค่ะอยากแนะนํานะคะใครที่มองหายาสระผมตัวนี้เลยค่ะไลโอดีมากๆเลยค่ะนี่เลยค่ะไลโอโทนิกตัวนี้ช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมได้ดีมากๆและทําให้ผมขึ้นใหม่เนี่ยแข็งแรงลากผมเนี่ยแข็งแรงมากๆค่ะวิธีการใช้ก็ง่ายๆนะคะฉีดไลโอตัวนี้ไปที่หนังศรีรษะเลยค่ะ แล้วก็นวดเบาๆนะคะจะเย็นหนังศีรษะค่ะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะไม่ต้องล้างออกค่ะ